ทำไมตอนที่เราเริ่มต้นนะคะกินอาหาร low carb หรือว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำๆในช่วงแรก แล้วเราถึงรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะ คือหลายๆคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนัก แล้วก็เริ่มต้นด้วยการลดปริมาณแป้ง ข้าวแป้งน้ำตาลเส้นลงค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แล้วก็รู้สึกไม่มีพละกำลังนะคะ คุณครูวีอยากอธิบายอย่างนี้ค่ะว่า ก่อนที่นะคะเราจะมาถึงจุดที่มีน้ำหนักเกินนะคะ หรือว่าที่เราอ้วนขึ้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยถูกฝึกนะคะ ให้ใช้พลังงานที่เป็นคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลมาคือเยอะมากนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะใช้พลังงานได้ทั้งหมด จนเราจะต้องเก็บพลังงานที่เราใช้ไม่หมดเนี่ยเก็บไปเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นไขมันสะสมอยู่ที่พุงแขนขาจนเรามีน้ำหนักตัวมหาศาล ทีเนี้ยวันหนึ่งนะคะที่เราจะเริ่มปรับเปลี่ยนให้เราเนี่ยมาใช้พลังงานที่เราเก็บไว้จำนวนมหาศาลที่เป็นไขมันที่อยู่ในพุงของเราเนี่ยร่างกายเรายังไม่คุ้นชินนะคะในการใช้พลังงานที่สะสม เหมือนกับว่ามีพลังงานเนี่ยบรรทุกอยู่ในรถเต็มเลย แต่เอาออกมาใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันถูกล็อกกุญแจนะคะ ดังนั้นในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แรกคือถ้าใครแบบเป็นหนักๆนะคะมาชิปหรือว่าเราเปลี่ยนมาใช้ไขมันไม่ได้เลยเนี่ยเราจึงมีอาการเขาเรียกว่าไม่มีพลังงานเหนื่อยล้ารู้สึกชีวิตขาดพลังงาน ก็สามารถรู้สึกได้ในช่วงแรก ดังนั้นคุณครูวีนะคะจะอธิบายว่าถ้าใครเริ่มต้นนะกิน low carb ในช่วงแรกๆปริมาณแป้งไขปริมาณแป้งต่ำๆแล้วนะคะ อาการเหล่านี้เป็นอาการที่สามารถจะเกิดได้แต่เมื่อคุณฝึกนะคะ จนเขาเรียกว่าร่างกายเริ่มคุ้นชิน ร่างกายจะสามารถใช้พลังงานที่เก็บสะสมไว้ในรูปของไขมันได้ อาการเหล่านั้นก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ใครมีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เจอปัญหาสามารถที่จะปรึกษาคุณครูวีได้นะคะ ทิ้งไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ทิ้งความคิดเห็นไว้ได้ หรือใครสนใจนะคะ คอร์สเปลี่ยนไซส์ใหม่ใน สามสิบ วันนะคะ สามารถทักคุณครูวีได้ที่ ไลน์แอดที่หน้าช่องนะคะ หรือที่ inbox ได้โดยตรงราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พิเศษในเดือนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เราเจอกันในคอร์สให้ทุกคนมีคุณดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย